ตอนนี้ผมก็หา map ที่ผมอยากจะเล่นได้สักทีแล้วทุกคน หลังจากที่ผมเนี่ยเฝ้ารอการเล่น Roblox มาเนิ่นนานยูฮู
map อะไรวะเนี่ยมันทำไมมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ยไม่เคยเล่นมาก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
คนเซอร์ไพรส์
เสียง เสียงใครอะ
เสียงคนแถวนี้คนหล่อๆคนนั้นน่ะ
เอ้ยแกใครอะอุ้ยนั่นมันฟรีเฟรมทุกคน
<chuckles> <chuckles>
ตอนนี้เนี่ยพี่เฟรมเขาเข้ามาอยู่ใน Roblox กับผมในแบบ Hunger Game เขาเรียกว่า Survival Survival Game ไหมพี่เฟรม
โอเคมันไม่เห็นมีใครเลยวะเนี่ย
<laughs> คนไม่มันมันไปเกม Roblox เนี่ยมันจะเป็นแบบเซิร์ฟเซิร์ฟมันเป็น channel อ่ะ
โอ
เออมันจะเป็น channel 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 ไปคนมันอาจจะแบบ
้ เย้เอ้ยไอ้ไอ้นี่มันเชิญพี่วะไอ้นี่มันเชิญพี่วะ
เอ้ยมันมันก็เชิญผมเหมือนกันแต่ผมไม่รับมัน
เฮ้ยไม่รับไม่รับไม่รับโอ้อ่อนอ่อนเกินไม่เอา
เออผมเกลียดมัน คือไอ้เกมเนี้ยพี่มันจะเป็น survival game เว้ยก็คือเหมือน Hunger Game ใน Minecraft อ่ะ
เย้ยเอาว่ะเฮ้ยแต่อันนี้มันดูสวยกว่านะ
เออแต่ Minecraft อ่ะ อะไรนะ
<chuckles> มันดูสวยกว่าปะเนี่ย
<laughs> ใช่ ใช่ดูสวยกว่า
<chuckles>
วันนี้ทุกคนผมได้ชวนพี่เฟรมเนี่ย มาเล่น Roblox หลังจากที่พี่เฟรมเขาบอกว่าเขาอยากจะหัดเล่น Roblox บ้าง เพราะว่าเขาเห็นผมไอ้ไทม์แล้วก็พี่เอกเนี่ยได้นั่งเล่นกัน
ใช่
เขาก็ขี้ก๊อปไปเห็นเราเล่นสนุกอยากเล่นตาม
<chuckles> สักพักกูเอาไปอัดด้วย <laughs>
<laughs> เนี่ยโอเค ไป let's go พี่ได้เวลาแล้ว เราจะเล่นเป็นอ่าโซโล่หรือว่าเราจะเอาเป็นมันมีหลายโหมดอ่ะ
แย่ เอาเป็นคู่เลยเป็นคู่เป็นคู่เอาฝึกเล่นก่อน
มันมันมีแต่สามอ่ะมันมันมันไม่มีคู่อ่ะ
โอ้งั้นก็เอาไอ้นี่ไปด้วยไหมไอ้ที่เชิญเรา
เอยเอาเอาเอาไม่ไม่ไม่เอยเราเรากดโซโล่
โอเคโซโล่ว่ะจัดดิไปเลย
เฮ้ยเราเรากดโซโล่แล้วเราค่อยมาฆ่าเอ้ยออกมาดิมีมีเวลาป่ะข้างบนอ่ะ
ยังยังยัง ยังยังยังไม่กดเลย
เอ้ยไม่ไม่มีเวลามันต้องมีเวลาด้วยกันดิเดี๋ยวกูกดดูก่อนนี้
ก็ยังไม่กดไง ต้องกดไหมกดโซโล่ไหม
มีไหมมีไหมอ๋อแสดงว่าเราได้กดไอ้นี่ได้ มันไม่มีดูอ่ะเราน่าจะกดอันนี้ได้อันที่สอง
เออกดกดไปสามก็ได้มั้ง
เออใช่เผื่อมันจะหาเพื่อนให้เราไป
กดไปเลย เออจัดเลยจัดเลยเย
รอ ไม่รู้จะรอเวลาถึงต่อนไหนนะทุกคนเข้ามาแล้วยู
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยอยู่ไหนอะพี่เฟรม
นี่ไงอยู่อยู่อยู่ริมสุดเลย
กูไม่เห็นได้อยู่ไหนอะ
เนี่ยริมสุดอ่ะเออเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เออเฮ้ยเฮ้ยแปดว่ะ
อะไรโอ้กดนี่ได้กดกดชิปได้
เออกด shift วิ่งได้นะกด shift วิ่งได้นะ
มาเลย
Let's go ไปแล้วเข้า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 กด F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  เอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปแล้ว โว้ยไปแล้วโว้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปแล้ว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 ดีแล้ว
ไปแล้วจ้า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 อุ้ยอุ้ย
เอาดิเอามาดิก็มาดิครับก็มาดิครับโอ้ยนี่มันจะซัดพี่ว่ะ
เออคุณเฟรมครับ คุณจะตายนะครับคุณเฟรมครับคุณจะตายนะครับ
โอ้ยมันเจอเคียวเคียวมันซัดพี่โอ้ยถือเคียวมันซัดพี่
เออตายตายกูว่าตายกูว่าตายแน่ๆกูว่าตายแน่ๆจริง
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย วันนี้ ถือเคียวแล้วโว้ยถือเคียวแล้วโว้ย
ไอ้น้ำยานี่มันมันคืออันไหนบ้างวะเนี่ยนึกกูซดไปก่อน
เฮ้ยแต่มันมันมันน่าทำไมมันมีเพื่อนน่ะ พี่ไม่มีเพื่อน
เฮ้ยพี่เฟรมเดี๋ยวผมไปหาพี่หนีก่อน
<laughs> ตาย โดนลุมกระทืบตาย
ไม่มันทำลายพี่ก
มันลุมมันลุมพี่
ู ไม่ต้องห่วงพี่ผมจะล้างแค้นให้พี่เองเนี่ยเราแยกอ่ะพี่เฟรมพี่ไม่ดูตัวผมไว้อ่ะ
โอ้ไม่ได้ แยกเหรอ อะไรเดี๋ยวกูจะขาไม่เจอเลยเพื่อนอยู่ไหนเนี่ย
ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องไปล้างแค้นให้พี่เฟรม
เออจัดเลย
ใครมันบังอาจทำลายพี่เฟรมเราไม่ยอมหรอกแต่ทำไมกูเดินมาตรงบริเวณนี้มันกูไม่เจอใครเลยวะเนี่ยฮะขอเจอสักคนคือ
มาดูเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ มันอาจจะฆ่ากันหมดแล้ว
คือเราจะต้องพยายามเนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วว่ะ
เอาดิไอเดียอยู่คนเดียว
เออมันอยู่คนเดียวอยู่ไกลเลย
มันมันเผลออยู่ว่ะ
ไป let's go เว็บไปเร็วไปเร็วไปเร็วมาดิครับก็มาดิครับมาโหลครับ
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะ
นี่ล่ะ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 
นี่แน่นี่แน่
นี่ล่ะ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 
โอ้มันดับม่วงมันดับม่วง
โอ้ยเดี๋ยวกู มาดิล่ะมาดิล่ะ
เฮ้ยอะไรครับอะไรครับเอาเลยเอาดิ
มาดิล่ะอ้า
เอาดิ
อ้าอ้า
เอาดิ
อ้าพี่เบมพี่เบมมันจะเจ็บมาก เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยมันกินยามันกินยา
โอ้ยโอ้ยพี่ผมเจ็บมากผมกำลังจะเออ
เออเฮ้ยทำไมปาร์ตี้เราเป็นอย่างงี้วะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่โอ้โหปาร์ตี้เราเอาใหม่ได้เรารอบแรกไง
เออเอาไปเอออันนี้ก็เซิร์ฟไงเซิร์ฟหาเพื่อนไปเจอ
ผมอยากให้พี่เล่นด้วยผมอยากให้พี่เล่นด้วยแค่นั้นพี่รู้แค่นั้นพอผมแค่อยากให้พี่เล่นด้วยไปรอตามใหม่ทุกคนตามใหม่ดีกว่ามาแล้วพี่พี่เห็นตัวผมไหมเนี่ย
เอาว่ะเอาว่ะนี่ไงนี่ไงไอเวฟหัวหัวจิ้งจอกปะ
เออเนี่ย เออใช่หัวจิ้งจอก
โอเคโอเคพี่หัวทอง
เอาไปข้างหลังไปข้างหลังพี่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 โอเคนะ
ได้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  ไปไอ้ speed แล้ว
แล้ว
มาเลย
ไปเฮ้ยมันตามมันตามต่อยมันต่อยมันต่อยมันไอ้ตัวนี้ตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่ออะไรต่ออะไรอะไรสาระ
เราเราเราต้องเก็บ เก็บดาบเก็บดาบ
ไหนไอไอตัวไหนไอตัวไหน
เก็บ พี่ตัวนี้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 พี่ตัวนี้
อ๋อตัวพี่มันวิ่งเอง ตัวพี่มันวิ่งเอง ไอเวฟตัวพี่มันวิ่งเองอ่ะ
เฮ้ย ไปกดปุ่มไหนอ่ะไปกด
แต่ตัวพี่มันวิ่งเองอ่ะ อ๋อ
ไป
โอเค
ไปกดโดนปุ่มไหน
ไม่รู้มันวิ่งเองเฉยเลย
ไม่ได้พี่เดี๋ยวพี่ไปกดโดนปุ่มไหนอ่ะ
ตกใจหมด
เล่นเกมมีปัญหากูว่าเนี่ย เฮ้ยเปิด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 บีบี
เออ เฮ้ยคนข้างหน้าว่ะคนข้างหน้าจัดดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมีคนว่ะคนว่ะ
จัดดิ อย่าเข้ามาเลย
เอามันจะกลับมันเฮ้ยมันมีเพื่อนมีเพื่อน
เฮ้ยจ้า เฮ้ยมันเรียกเพื่อนเรียกเพื่อนเรียกเพื่อน เพื่อนมันปะเนี่ย
ไม่ไม่รู้ไม่รู้พี่พี่พี่เฮ้ยข้างหลังข้างหลังมีคนนึงข้างหลังมีคนนึง
เฮ้ยจัดดิจัดดิเราต้องปล้นสักคนหนึ่งนะเนี่ย
ไปนึงไปนึงเปิดเปิดเปิด
ไม่มีอะไรเลยว่ะ
เฮ้ยพี่ผมได้เคียวได้เคียวสุดโหดมา
ดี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 สวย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 เอ้ยขวานว่ะ
ได้ได้เคียวเคียวไปนึงไปนึงเปลี่ยนเคียวก่อนเปลี่ยนนี้ด้วย
ได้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 
พร้อมหรือยังพี่พร้อมหรือยัง
โอเค เอ้ยพร้อมแล้วเนี่ยพร้อมแล้วไอ้ไอ้นี่เศษระเบิดคืออะไรเนี่ย
พร้อม เราพร้อมที่จะบวกแล้วพี่ตามมาแล้ว let's go
พร้อมแล้วไป
ระเบิดเนี่ยเวลาเราวิ่งหนีเราสามารถกดได้มันจะทำให้ฝั่งตรงข้ามตาบอด
โอ้ แล้วไอ้ห้าเนี่ย
เอห้านี่คืออะไร
กดอะไรไม่ได้เลยเออมันเป็นคล้ายๆลูกศรอะลูกศรธนู
อ่าเป็นกระสุนของหน้าไม้
โอ้โอเคเจอเจอเจอ
แต่เรายังไม่เจอคนเลยว่ะพี่มันไร้วี่แววไหม
อ้าวเมื่อกี้ยังเห็นอยู่แถวเนี้ย
เออเมื่อกี้เมื่อกี้เห็นวิ่งอยู่ตรงนี้ตัวนึงอ่ะเฮ้ยใจเย็นนะ
เฮ้ย จูไว้จูไว้
เราต้องเกาะกลุ่มเฮ้ยเจอกล่องเจอกล่องเจอกล่องมันเหลือกล่องไว้
เราตามตูดไปอยู่ กูนึกว่าเจอคน
เฮ้ยเอาเอานี่ไปน้ำยา
ตกใจ
speed เห็นไหม
เฮ้ยไอ้เน่เริ่มจะ speed
เออเนี่ยคือน้ำยา speed เราต้องกินด้วย
เก็บไปหมดเดี๋ยวเหลือ เฮ้ยโอ้โหดาบม่วงดาบม่วงเท่เท่เลยสตาร์บอล
เออนั่นแหละดาบม่วงเนี่ยผมก็มีเคียวม่วงเหมือนกันเรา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 ต้องเดินเออเออไว้พี่
เท่ เออเออเออโอเคได้
เราต้องเดินแบบเออเออเว้ยแล้วทุกคนมันจะคิดว่าเรากากเว้ยเฮ้ยข้างหน้ามันมีมันมีอาชีพซอมบี้พี่
โอเค เฮ้ยมันดูดิไปหลายคนด้วยเราจะสู้ไหวเหรอเนี่ย
ไม่มันมันมีแค่คนเดียวพี่แต่มันแค่มีอาชีพซอมบี้ฆ่ามัน
เออพี่ไปไม่ได้เลย
Let's go
เฮ้ยพี่ไปไม่ได้เวฟ
พี่ไม่ได้พี่
เวฟไปไม่ได้
อ้า
เวฟเอ้า ไปไหนอะ
มึงทิ้งกู เออเสื้อดำเป็นเสื้อดำเออนั่นแหละสวยพี่
แค่ละแค่ละ
พี่ข้ามแล้วไอ้ไอ้พวกนี้เป็นซอมบี้ทีหนีก่อนหนีก่อน
ฮะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไอ้เมื่อกี้ไอ้คนเมื่อกี้มันเป็นซอมบี้ของไอ้คนเมื่อกี้
อ๋อ
เออคือมันมีอาชีพที่แบบว่าถ้าเราฆ่าคนอื่นตายอ่ะมันสามารถปลุกให้คนอื่นที่ตายกลายเป็นซอมบี้ลูกน้องเราได้
เย่แล้วไอ้ดีมันใครเนี่ยไอ้ที่ที่มาฆ่าพี่เนี่ย
ไอ้ไอ้ไม่น่าจะเป็นเพื่อนไอ้คนเมื่อกี้อ่ะ
<laughs> โอ้
เฮ้ยไอ้ขี้เราได้ดันไหมแล้วมึงอยู่ไกลวะนะ
เย่อยู่ไหนอะ
พี่แฟมอยู่ไกลวะ
โอ้โห คนละฝั่งแล้วเราไปฝั่งโน้นเดี๋ยวพี่ไปหาเว็บ
เฮ้ย ได้ผมจะวิ่งไปตรงกลางเปลวของเราจะรีบวิ่งออก
ได้ได้ได้ โอเคได้เดี๋ยวพี่เอาเอางั้นพี่วิ่งกลับหลัง
เอานะพร้อม ผมผมจะวิ่ง let's go ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
<laughs> ไปแล้ววิ่งกลับหลังบุ้ย
ไปเร็วไปเร็ว
โอ้เดี๋ยวพี่
ไปแล้ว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  ผมผมผมได้หน้าไม้มาผมได้หน้าไม้มา
โอ้ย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 
เฮ้ยพี่
เอาเวฟช่วยด้วย
เฮ้ยพี่แบมอยู่ไหน
นี่ไง
มานี่ก่อนแล้วมานี่ก่อนผมมาแล้ว
นี่โดนกระทืบเฉยเลย
ถอยก่อนถอยก่อนเราถอยก่อนเราถอยก่อนเราถอยก่อน
โอ้โห มันโหดใช้ได้เลยว่ะ
พยายามพยายามหากล่องแล้วเปิดพยายามหากล่องแล้วเปิดหาของก่อน
ได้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 
อยู่กันมากันตัว
อันนี้เราเล่นสามหรือว่าเล่นสองคนวะเนี่ย
เราเล่นสองเราเล่นสองน่าจะดูโอ้พี่เนี่ย
โอ้ดูโอ้พี่ดูโอ้ด้วย
เราน่าจะโง่แล้วเราอ่านไม่ออก
<laughs> เออมันก็มันเลือกไอ้มันชี้ไปแค่สองคน
ใช่ไป let's go ทุกคน็
โอเคแล้วก หน้าไม้
เออพยายามไอ้หน้าไม้ยิงรัวได้นะกดแช่ได้เลย
โอ้ มีดาบ โอเค
ถ้ากระสุนเราเยอะพอนะ
ได้ ได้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 
เออเดี๋ยวนะน้ำยา น้ำยา
มีคนตายตรงนู้น
น้ำยาโอเคอันนี้ damage สามสิบอันนี้ damage เฮ้ยของฟ้าแรงกว่าเหรอ เนี่ยนะ
เอออันนี้ไม่รู้อ่ะ
อู้แจ่มมากเลยว่ะมันได้เหมือนขวานนั่นเบ้อเร่อเลย
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋ง หน้าไม้โอ้โหไอ้ตรงนี้มีกล่องเพียบเลยเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วครับไหนครับกล่องเพียบเลยครับเออมีกูเห็นอยู่กล่องเดียวครับ
นี่เป็นร้านเลย <laughs> เออดูไงดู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 ฝั่งนู้น
<laughs> นู่นน่ะไหนอะครับนู่นน่ะ
ดูน่ะดูน่ะดูน่ะเห็นไหมน่ะทองทอง
เฮ้ยอย่าวิ่งเยอะพี่อย่าวิ่งเยอะเดี๋ยววิ่งไม่ได้ตายนะ <laughs> วิ่งไม่ได้ตายนะบอกก่อนนะ
เออเราบวกเลย เราต้องบวกไปเราต้องบวก
F R โอ้ยอุ้ยกระสุนเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยดีดีดี
กระสุนมาเราสามารถกด E เพื่อดูของในช่องเราได้ด้วยนะ
เออ อ๋อก็ว่าอยู่ใส่ล้นไปตั้งเยอะแยะทำไมมันหายไปในบท
เออ มันมันอยู่ในตัว E มันอยู่ในตัว E
เออ
พี่เฟรมพี่เฟรม
เราเรา ฮะอะไรอะไรอะไร
มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้ก่อนแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงเก็บของอยู่เก็บของอยู่
สมบัติชัดๆ
เก็บของอยู่ <laughs> เออของขาวกับของทองอันไหนดีกว่ากัน
ฝั่งนี้มันมี พี่ก็ชี้ดูเลยว่ามันบวก damage อันไหนดีกว่ากัน
โอ้ ดีจังวะ
มันสามารถชี้ดูได้ว่าเรามี damage อ่า item ชิ้นนั้นอะ
อ๋อ
damage ได้ได้ได้เท่าไหร่
อันนี้สิบแปดสิบห้าเอ้ยสิบห้าเลยไอ้สิบแปดเลย
อ่าเปิดไปเลยทุกคนอู้ดีแหละสิ่งที่เราต้องการ
นี่อยู่ไกลมากเลย
เราจะไปล่าเด็กๆตามมาเร็วเว้ยตามมาเร็วเว้ย
ไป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 อยู่ไปอยู่ไปอยู่เราด้วย
ผมจะพยายามฟาร์มเอกระสุนไว้เยอะ
ได้ได้ได้
ตอนนี้กระสุนผมมียี่สิบแปดนัดอะ
กระสุนพี่ไปยี่สิบแปด เอ้ยแย่ไปเท่ากันเลย <laughs> เออ
คิมิโนโตะ
เออยิงปิ้ว
เฮ้ย
โดนนะโดนนะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่ายิงดิอย่ายิงดิ
<laughs> อ๋อ test ไง
มัน
test test
มันไม่โดนหรอกแต่มันเปลืองกระสุน
ไอ้ก้อนสี่เหลี่ยมนี่มันคืออะไร
อ่าลองกดดิ อ๋อมันคือแถบชี้ไปหาคนเฮ้ยพี่พี่พี่ผมเจอผมเจอกล่องสีฟ้าว่ะ
สี่เหลี่ยม โอ้
เฮ้ย
โอเคไอ้จัดเดจัดเด
กล่องสีฟ้าดูแล
เอ้ยเอาเด
สวัสดีครับเดี๋ยวดูดิดูว้าวของกระจาย
เฮ้ยคนปะเนี่ย
เชี่ยของม่วงพี่มาของม่วงก่อน
โอเค แป๊บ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 
อะไรอะไร
ฟาร์มก่อนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน
พี่พี่ดูดิของม่วง
ไหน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 
ขวานม่วงพี่ขวานม่วงเอาขวานม่วงเลย
โอ้ โห
damage แรง ขวานม่วง damage แรง
เก็บทุกอย่างขวาน damage แรงแต่
ใช่ขวานม่วงพี่พี่คนมาป่ะคนมาป่ะ
มันดีเหรอ เอาเดเอาเดกลัวอะไรปะ
น้ำยาสีเหลืองนี่น่าจะเป็น heal หรือเปล่าไม่รู้เพิ่ม damage สีเหลืองเพิ่ม damage สีแดงคือ heal
โอ้แปดแปดโอเค
พี่พี่ข้างหน้าป่ะ
มาดิ
ข้างหน้าหนึ่งตัวป่ะพี่
มาดิเข้ามาดิครับเข้ามาดิครับ
ก็มาเลยครับก็มาเลยครับ
มาดิเข้ามาดิครับ
ก็มาเลยครับ
นี่แหละยิงไปเลยหนึ่งนัด
ก็มาเลยครับ
นี่แหละนี่แหละ
นี่คิงรัวๆพี่คิงรัวๆเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเฮ้ย
นี่แหละเอ้ยเอ้ย เอ้ย ไหนอะมันอยู่ไหนอะ
เฮ้ยมันหายตัวพี่
มันหายตัวมันหายตัว
อ้า
เอาไอ้เวฟเวฟตายโอ้ยเดี๋ยว <laughs> วิ่งเข้าไปเต็มที่เลยไม่ใช่บัตร
เอ้ย
<laughs> พวกนี้บอกโอ้กูล่ำซ้ำเลย <laughs>
พี่เอาตรงๆว่า
เออเออ
กูว่าเราไม่เหมาะกับกับไอ้มินิเกมเนี่ยคือ
<laughs>
ผมว่ามันต้องมีมันต้องมีสักรอบไหมที่เราชนะพี่มันเป็นไปไม่ได้
ไม่ไม่ เรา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 ควรกลับมาเล่นใหม่ครับ
เฮ้ยทำไมมันหายตัวแล้วมันตีเราเลยอ่ะ
โคตรโหดเลย
เออรอบสุดท้ายของเราบอกเลยว่าเราต้องชนะไปแล้ว
มาแล้ว
let's go
ใช่เราต้องชนะแล้วไม่ใช่
มันคือรอบสุดท้ายของเราที่เราจะต้องชนะพี่เฟรม
โอเค ได้เลยได้เลยได้เลย
สู้ตายในรอบอ้าอ้าอ้า
เฮ้ยอย่าตายด้วยเฮ้ยเสียเลยด้วยถ้าตายเนี่ย
อ้า ไม่ตายไม่ตายไม่ตายถอยมาแล้วถอยมาแล้วพี่อยู่ไหนวะพี่พี่มันมีมันมีตัวตามพี่ไปมันมีตัวตามพี่ไป
นี่นี่ข้างนอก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  นี่นี่พี่เองพี่เองเอ้ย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 เคไปกันละเอ้ยเอ้ยจ่อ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 
เอามันเอามัน ผมมาแล้วพี่ผมมาแล้ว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 
มันมันมันเฮ้ยเอามันเอามันเฮ้ยโอเค
มาแล้ว เฮ้ยมันหายฟันฟันรอบตัวฟันรอบตัวเราไว้ฟันรอบตัวเฮ้ยมันไปอุ้ยไปดูแล้วไกลๆเลย
มันรอดไปได้ยังไง
เก็บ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 กินเลือดก่อน
มันโหดจริงๆ
ซดเลือดก่อน
เฮ้ยเวฟหลัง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 เวฟเวฟหลัง
เฮ้ยพี่เอฟผมมาแล้ว
เฮ้ยมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วโอเคลุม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 โอเคโอเค เฮ้ยพี่พี่พี่ตายพี่ตาย มันมันด้วยโอ้ยมันถือโล่มันถือโล่
อ้าอ้าว้า
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยสองหนึ่งตาย
พี่พี่เอาตรงว่า เราไม่บอกไหมพี่ผมพูดเลย เราไม่บอกไหมพี่
เดี๋ยว ทำไมโดนเจาะทีตายเลย
ไอ้เหี้ยโคตรแรงเลยอ่ะขี้โกงชิบหายเลยอ่ะมันมีโล่ด้วยดูดิมันมีโล่ด้วย พี่
มันโหดไปเนี่ย เฮ้ย เอาดิ ๆ มันจะแพ้ มันจะแพ้โอ้โฮ
พี่ พี่ จบแล้วจบแล้ว
<chuckles>
เออก็นี่แหละฮะหลังจากที่น้องๆหลายๆคนเนี่ยอยากจะให้ผมเล่น
เออ
Roblox แล้วก็ไปชวนพี่เฟรมมาด้วยนะฮะตอนนี้เราก็ชวนมาตายโง่ๆด้วยกันแล้ว
<chuckles> ไม่ เอากูมาทำไม <chuckles> เอามาขายหน้าชัด ๆ <chuckles>
ก็ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับไปแล้วครับผม
ไปครับผม
มันดูโง่อ่ะพี่เข้าใจว่ามันดูโง่ไหมมันดูโง่มาก
<chuckles> โคตรกาก <chuckles>
เออดูกากดูโง่มาก
โอ้
หนักใจ